สวัสดี มาต่อกันเถอะ ต่อไป That's alright. That's alright ไม่เป็นไร คำนี้มันน่าจะเป็นคำว่าเบสิกมากเลยนะ That's alright. That's alright. อ๋อ มันอ่านว่า that's โอ้เพิ่งรู้ว่าอ่านว่า that's นะเนี่ย That's alright. ต่อไป That's good idea. That's นี่เขาไม่รู้อ่ะ เราไม่รู้นะว่ามันแปลว่าอะไร ก็ that's good idea ก็ประมาณว่า ดีเลย ดีเลยจ้ะ <laughs> มันแปลประหลาดนะ คือมันคำว่า that's good idea ก็คือมันเป็นอะไรที่เยี่ยมมาก เหมือนกับว่าเหมือนใจตรงกันอะไรประมาณนี้ ต่อไป that fine fine แปลว่า สบายดี รู้สึกดี F I N E that's fine ได้เลย ก็ดีนะ <laughs> ตลกดี ต่อไป That look great. Great แปลว่าดีเหมือนกันนะ ดีเยี่ยม เดี๋ยวมันแปลว่ายังไงอ่ะ มันไม่เข้าใจเหมือนกันว่าต้องใช้ในสถานการณ์ไหนนะ มันแปลว่าดูดี ดูดีนั่นนั่นประมาณนั้น That look good. Oh, sorry. That look great. โอ้ ดูดี อะไรประมาณนี้ คือแบบแต่งชุดมา เออ ดูดีนะ อะไรประมาณนี้ ต่อไป That film was great. อันนี้คือเหมือนชมหนังนะ That film was great. Great ก็แปลว่าดีอยู่แล้ว ก็คือหนังเรื่องนี้อ่ะดีมาก ดีอ่ะไอ้ great น่าจะเป็นว่าดี ดีเยี่ยมประมาณนี้นะ ต่อไป That's my fault. ความผิดหวังของฉันเองคำนี้ไม่เคยเจอ ก็จะอ่านยากหน่อย เราก็อ่านไม่ค่อยออกเหมือนกันแหละนะ <laughs> ต่อไป <sighs> เหนื่อยจัง <laughs> ดีคำนี้ That's not right. Right นี่มันแปลว่าอะไรวะ อ๋อ right แปลว่าถูกต้อง ใช่ใช่ใช่ That's not right มันแปลว่าไม่ถูกต้อง That's not right. ต่อไป That's too late. That's too late สายเกินไป สายไปแล้วจ้ะ ต่อไป that too many many มากๆ มันมากเกินไป อ๋อ มันสำหรับนามที่นับได้ เหมือนเขาให้เงิน เนี่ย That's too many มันมากไปไหม อะไรประมาณนี้ ต่อไป That's too much much นี่นับไม่ได้ many นับได้ much นี่ I love you so much ฉันรักคุณมาก มันไม่สามารถเปรียบเปรยได้ เพราะว่ามันนับไม่ได้ มันไม่ใช่ลูกอมใช่ปะล่ะ มันคือความรู้สึก มันก็เลยใช้ many ไม่ได้ many ต้องใช้กับอะไรที่นับได้ อย่างเช่นปากกาดินสออะไรประมาณนี้ ต่อไป That would be very nice. That would be very nice. Very nice แปลว่าดี คงจะดีมากเลยนะ ต่อไป The whole day whole นี่จะเป็นคำ น่าจะเป็นคำว่าของตัวเองทั้งวัน แต่มันแปลว่าทั้งวันนะ ต่อไป That's that that there มันอ่านว่า there นะคะ There is แหละ There are plenty of time นี่สองคำนี้ มันแปลว่า มีเวลาเหลือเฟือ ตัวนี้ไม่เคยเจอนะจ๊ะ แต่ตัวนี้นี่ work อยู่ Try it ลองดู Try it ไปคือประมาณว่าพยายาม พยายามมันอะพยายามลองดู เพราะ try เป็นต้องพยายามมันก็เลยแปลว่าลองดู ต่อไปก็คือ use your your แปลว่าของคุณ Use your common sense common sense yeah common sense ใช้สามัญสำนึก sense แปลว่าคนใช้ sense น่ะ น่าจะประมาณนั้น มันแปลว่า use your common sense ใช้สามัญสำนึก ใช้ความรู้สึกสำนึกนะ โอเค ต่อไป What a bore น่ารำคาญ bore แปลว่าน่ารำคาญนะคะ What a bore ต่อไป You need you your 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 you need need แปลว่าต้องการ ฉันต้องการ A break break แปลว่าพักผ่อน I need a break I need a break โอ้มันไม่ใช่อะนี่ว่า I need break น่าจะประมาณนี้ไหม ไม่รู้อะ <laughs> ตัวนี้มันเป็น you อะ You need a break ฉันต้องการเบรก คือฉันต้องการพัก นะ แปลได้ เจ๋งจัง ต่อไปใกล้แล้ว you are อันนี้ใช้ you are แต่เขาเรียกว่าอะไรนะ กระชับรูป you beautiful โอ้คำนี้เบสิกมาก คือฝรั่งชอบใช้กับคำว่า beautiful Thailand beautiful ต่อไป you are right you are มันเป็นคำว่า you are นะ you are right คือ you are right right แปลว่าถูกต้องประมาณว่าเวลาเราออกความคิดเห็นกับเพื่อนอย่างเงี้ย เพื่อนพูดว่า ถามเรามา แล้วก็คิดเห็นตรงกันนะ แล้วก็ใช่ ประมาณนี้ก็ you are right คุณพูดถูก แปลว่าคุณพูดถูกนะ ต่อไป โอ้ ใช่ smarter you are smarter You're smarter than โอ้ จำไม่ได้ เราจำตัวเชื่อมไม่ได้ตลอดเลยอะ คิดไม่ออก อ้าว sorry มันตกค่ะ นี่คำเนี้ย มันแปลว่า คุณเก่งกว่าเขามาก ต่อไป you are very nice you are นะ you very nice คุณดีมากมากคุณดีมาก very แปลว่ามากเลย nice แปลว่าดี คุณดีมาก ต่อไป นี่คำนี้เนี่ยใช้บ่อยมาก you are very คิด อ้าวมันอ่านว่าไคเหรอ ไม่แน่ใจในนี้เขียนว่าไคนะ แต่มันเป็นคิดนะ K I N D คุณมีน้ำใจมาก คือคุณใจดีอ่ะ เออ คำนี้ใช้บ่อยนะ เนี่ย you are very คิด มันอ่านคิดนะ ไม่น่าจะอ่านใคร ไม่แน่ใจ ก็ลอง ทวนดู ต่อไป you are นี่เป็น you are นะ you very smart โอ้ คำนี้เบสิกมาก you are very smart คุณเก่งมาก ต่อไป you're welcome เรานะคิดตลอดเลยว่า คำว่า you're welcome แปลว่า ยินดีต้อนรับ <laughs> เออ จริงๆ แต่อันนี้มันคำว่า you are welcome มันแปลว่าไม่เป็นไร ใช่ เหมือนกับคำว่า dash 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 อะไรอะ that's alright that's alright แปลว่าไม่เป็นไรเหมือนกัน แต่มันน่าจะมีกริยาบทอยู่ว่ามันต้องเป็นยังไงนะ โอเค ต่อ part หน้านะ